สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูกับเจ้า Toyota Majesty นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับรองท็อปนะครับผม โอ้สีขาวภายในดำสวยมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ก็ไม่ทำยังไงแล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ หล่อเท่มากๆเลยนะฮะ ชุดโครเมียมใหญ่มากๆเลยนะครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับตัวท็อปเลยนะฮะ หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับผม ราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองล้านสี่พัน บาทนะครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวาเรียบร้อยนะเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะครับ กำลังแรงบิดสบายมากเลยฮะนั่งเต็มคันขับขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะครับ ไฟท้าย Right Guiding นะฮะสัญลักษณ์ Majesty ด้านหลังกล้องมองหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะฮะ ประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ สอบถาม Sale Plug เลยนะฮะ รถ รอนะครับ แต่รอไม่นานนะฮะมาแน่นอนนะครับนี่